สวัสดีครับพี่น้อง Happy Valentine Day ครับขอให้มีความสุขทุกท่านทุกคนครับ วันนี้ก็เป็นวันแห่งความรักของฝรั่งเขาเนาะ ก็คนไทยเราก็มาเลียนแบบได้ไม่เป็นไร เอาอย่างได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ไม่เสียหายนะครับ วันวาเลนไทน์จังสี่กะอดที่สิมาพบพ้อพี่น้อง FC แล้วก็เพื่อนทางเฟซ บ่ได้นะครับ ก็เลยเข้ามาทักทายพี่ทักทายน้อง ก็ย้อนว่าความคิดถึงนะครับ ความคิดถึงคิดฮอดพี่น้องเนาะ วันวาเลนไทน์นี่ก็มี กลอนลำ สั้นๆกลอนหนึ่งนะครับ มาฝาก จากใจให้พี่ให้น้อง ลองฟังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดหลายอยากเห็นหน้า แต่บ่มีปัญญาเป็นแนวกันอีกอย่างหนึ่ง ได้เพียงแค่คิดถึงฝันคนเดียวอยู่สู่มือ มาคือฟ้าที่สลัว บุญหัวคิดอยากได้อยากนอนกล่อมเชยชิด ดวงชะตาชีวิตบ่อาจหาญเข้ามาไกล มีสิทธิ์เพียงนอนไห้ มีสิทธิ์เพียงเสียใจฝันได้แต่โตห่าง เป็นความฝันเรือนร้าง คิดเท่าใดปัดแห่งเพ้อละเมอบาง ห่วงบ่ให้สายเว้นยัง นี่น้อ ครับพี่น้องครับ แกมีข่าวเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศจะมาบอกเนาะ เริ่มจากบ่ายมื้อนี้ไปครับบ่ายวันที่ 14 15 16 17 นะครับ บ่ายวันนี้ไปนะครับ15ไปถึงวันที่ 15 16 17 3 วันนี้นะครับ 3 วัน 4 กับวันนี้เนี่ยอุณหภูมิจะสูงขึ้นนะครับ มันสิฮ้อนขึ้น นะครับฮ้อนขึ้น ก็หลังจากวันที่ 17 ไปครับคือเริ่มจาก 18 ไปอุณหภูมิก็สิลดหวบลงเลยนะครับ 18 โดยเฉพาะ 19 20 นี่เส้น1,020เข้ามาแตะที่อีสานเราอีสานตอนบนเรา หนาวครับหนาวหนาวจะมาอีกนะครับ โดยเฉพาะวันที่ 19 กับ 20 นะครับ มันก็คงจะเริ่มแต่วันที่ 18นี่แหละไป 18 ถึง 22 นะครับ หนาวจริงหนาวแท้มาอีกรอบหนึ่งนะครับ ฝากพี่ฝากน้องรักษาสุขภาพนะครับ ใส่เสื้อหนาๆกันหนาวให้ลูกให้หลานเนาะ ย่านเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาว ปีนี้ ฤดูหนาวเนี่ยรู้สึกว่ายาวดีนะครับ เป็นที่ถูกอกพอใจของพี่น้องนะครับ โดยเฉพาะคนอ้วนๆไขมันหลายๆเนาะ มันความร้อนเนี่ยมันอบอ้าวแท้เด้ร้อนเนี่ยแก้บ่ได้แก้ทางเดียวคืออาบน้ำนะครับ เปิดพัดลมกับเปลืองไฟ เปิดแอร์กับเปลืองไฟนะครับ ทางเดียวที่อันนี้ก็คืออาบน้ำแต่หน้าหนาวเนี่ยโอ้ย นอนห่มผ้าใส่เสื้อกันหนาวกับมีแห้งครับ กอดกันได้เมื่อผู้พันฮักกันก็ได้เนาะ วันนี้วันแห่งความรักครับ ก็ จะฝากดอกกุหลาบไปทาง Facebook นะครับ ให้กับทุกท่าน FC ที่ติดตามที่คอยห่วงใยนะครับ ก็ขอให้ ถือว่าเป็น ความรักแทนใจนะครับ มอบให้พี่ให้น้อง มอบให้ FC สู่ผู้สู่คน ผู้ใดอยากเห็นดอกกุหลาบงามๆก็เข้าไปกดเบิ่งในหน้าเฟซเนาะหน้าเฟซ ผมส่งเข้าไปให้แล้วล่ะนะครับสำหรับเช้านี้ขอให้มีความสุขนะครับขอให้มีความสุข อย่าลืมนะครับ อย่าลืมว่า 3 วันจากนี้ไปจะร้อนนะครับ 3 วันจากนี้ไปจะร้อน หลังจากนั้นไปก็จะหนาวนะครับ สลับกันได้พี่น้องเด้อ สำหรับเช้านี้ก็ Happy Valentine's Day ครับ สวัสดีครับ